สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนั้นพ่อบ้านลาวเคยมาถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ มาถ่ายเดอะมอลล์เมื่อคลิปที่แล้ว มื้อนี้เป็นวันเสาร์ เฮาสิมาพี่มาน้องมาเบิ่งว่าคนสิหลายบ่ อ่า ระหว่างเฮาถ่ายมื้อนั้นกับมื้อนี้มันแตกต่างกันหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครจำคลิปเก่าเฮาได้ ดูวันนี้รู้สึกว่าคนจะคึกครื้นเพราะมันเป็นวันวันเสาร์พี่น้อง โทษหนึ่งนะ คนเดินหลายแฮงมื้อนี้ โอ้โห มื้อนั้นไผจำคลิปเฮาได้ที่เฮาพามาถ่ายวัน จำได้วันวันอังคารบ่อังคารที่ผ่านมา มาดูมื้อนี้พี่น้องคนเดินในห้าง โอ้โห คนหลายคัก ในส่วนหนึ่งเวทีไอ้บัวขาว อืมโซนบัวขาวบัวขาวนี่ไปต่อยมวยงานฟู้ดดูกันโอ้คนหลายดีพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเจ้าเบิ่งเอาโอ้ดีฟู้ดอาหารเบิ่งนำกันพี่น้องดูดูคนมาสหอมค่ะหอมกับเขาหอมแกงส้มหรือว่าแกงหน่อไม้โอ้โหคนงานยังเนาะงานลุงเหรอเออเขามีงานยังกันมีงานยังกันหน่อยเนาะเอามาผิดทางเอามาผิดทีวะเนี่ยเออแต่คนดังเซเลบทั้งนั้นนะมีงานยังเนาะเนี่ยโอ้โหอยู่ข้างบนเทิงกันเนาะวันเสาร์พี่น้องเมืองเอาเด้อนี่คือสภาพห้างวันเสาร์เมืองเอาเมืองเอาขายยังโอ้คนเอาอีหยังวะโอ้เขามาเดินงานอีหยังงานสมรสเท่าเทียมกันแบบนี้บ่แม่นบ่บ่เรื่องโอ้โห ທາງເທິງ ຝຣັ່ງຝຣັ່ງກໍມີທາງເທິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ອືມ ພວກມານັ່ງເບິ່ງ ໂອ້ ແບບເອກະฉันท์งานลุงคล้ายๆเขาเดินอยู่ที่เชียงใหม่แบบนั้นคล้ายๆแบบนั้นวะอยู่ที่เชียงใหม่มันเป็นไงวะสมรสเท่าเทียมไว้แบบนั้นบ่เป็นงานแบบนั้นบ่คนคือหลายขนาดนี้ โอ้ โอ้ คนหลายแห่งพี่น้องครับ โอ้ฝั่งนี้จะเป็นอาหารเขาเดินไปใช่เนาะขึ้นไปชั้นมีงานอยู่ข้างบนเด้อข้างบนมีงานยังข้างบนให้พี่น้องดูบันไดเลื่อนนะพี่น้องเด้อคนเต็มจนหยาดบันไดเลื่อนอันนั้นเป็นไงพี่น้องแตกต่างกันว่ากับมื้อนั้นที่พวกเรามาถ่ายเมืองอ่ะอันนี้เขาขึ้นมาเมืองชั้นชั้นชั้นหนึ่งเมื่อกี้ชั้นจีนะเขาขึ้นมาเมืองชั้นหนึ่งครับพี่น้องโอ้คนมีงานยังเนาะคนคืออะไรเด้อเขาจะไปซ้อมกับเขาได้บ่ตกใส่หัวคนบ่ละมันเนี่ยพี่น้องดูคนนะพี่น้องข้างนอกของคนร้ายข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ยเราเราเซเลบเข้ามาทางนั้นเลยแบบคนดังข้างนอกจะเป็นพวกคนดังพวกที่นะที่เขาทำรายการยังอ่ะที่เป็นอ่าที่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว เขาอ่ะนะ แอล จี บี ที คิว นะ <laughs> สีรุ้งเป็นงานสมรสเท่าเทียมแบบนี้วะมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิ ดูไปคนก็เหมือนมดนะพี่น้องเนาะ คือกับมดนี่ ดูเวลาเฮาตัวโตใหญ่ๆนะมาดูคนมาเดี๋ยวก็ <laughs> คือกับมดยางเนี่ย โอ้ยคน ท่านผู้ชมหลายอีหลี เขาจะเคลื่อนขบวนเวลาห้าโมงกว่าๆเขาเคลื่อนขบวนกันมา นี่ล่ะประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนาะ คนเฮ็ดหยังก็ได้ เอาว่าสิ เขาเดินขบวนมาจากพี่แล้ววะนี่ โอ้พี่สงสัยเขาแห่เขาแห่ขบวนมาจากแต่พี่แล้วพี่น้อง
ทุกคนจ๋าท่านใดที่เดินขบวนพาเหรดแล้วเหน็ดเหนื่อยนะสามารถมารับน้ำได้เลยค่ะน้ำดื่มเพอร่านะคะฟรีนะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังรอนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติถ่ายรูปนะคะเสร็จจากถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะมีโชว์ยิ่งใหญ่อลังการสุดปังค่ะ
ว่าเขายังบ่ทันได้เดินกำลังจะเดิน เขาเริ่มเดินห้าโมงเย็น อืม กำลังจะเดินยังบ่ได้เดิน
จาก Universe is You สองพันยี่สิบสี่
โอ้ตัวนี้เขาจะเดินอยู่มัน
และที่สำคัญนะคะตอนโชว์กรุณาอยู่ดูด้วยนะคะ
และตอนนี้ค่ะ
ไม่งั้นดิฉันโชว์คนเดียวนะคะ
ค่ะแม่ ตอนนี้แม่อยู่ไหนคะตอนนี้หนูหาแม่ไม่เจอ
ตอนนี้ฉันแอบมุมอยู่ค่ะ
และข้างหน้าถ่ายรูปเสร็จแล้วจากเดอะมอลล์ต่อไปค่ะ เป็นบียองเซ่ค่ะ เคยถ่ายรูปหน่อยค่ะบียองเซ่ไทยแลนด์เมื่อกี้นะคะบียองเซ่ไทยแลนด์เนี่ยอาจจะ
บ้านนะ พอบ้านลาวก็มาให้เมืองประมาณนี้แหละพี่น้อง เออ เพราะว่า จะได้ไปเฝ้าร้านขายของเนาะ อืม เพราะว่าลาวก็มาเห็นแหละเขาเฮ็ดหยังกันมาเบิ่ง อ๋อ กลุ่มเขาเดินขบวน แบบแนวสมรสเท่าเทียมกันแบบนี้บ่ เหมือนอยู่เชียงใหม่อะแบบนั้นบ่ หรือว่าจั่งใด
ขออนุญาตที่มาก่อนตรงนี้เดี๋ยวคนอื่นไม่อยู่พี่กุ้งนะคะ
ใครเข้าใจก็บอกว่าลาวในเด้อพี่น้องเด้อ
ด้านหลังอย่าเพิ่งไปนะคะด้านหลังอย่าเพิ่งไปนะคะ
นี่แบบนี้
พี่อะไรยังเป็นชุดก่อนได้